เขาสิเขาสิร่นจังไดเขาสิเขา
เออมันนั่นก็คอยรุ่นเอานี่นะ
โอ้ตก ทางนี้เขาบอกเหยียดบอก เลือดบอกว่า มันคิดคิดไป เอาเอาไปนะ
เจ้าหยอกกันเลยลูกอยู่ลูกพี่ ไทยเอามาไทยยัง
อะไรเอาไปยังไง เออสุรดีมาย่างมาย่างหันละ เขากลัวหอมมึงนี่เหรอบ่ เราสอนมาฝุ่นเนาะ
นี่สดที่เขา
ตายแล้วบ่อี ตายแล้วบ่ยุ่น
เนี่ย
มันยังดิ้นอยู่ วันรักษามีด้วยวันเด้อ
เนี่ย
มีปลายแดงปืนตาแดงพูด
เอาคือว่ามันซื้อหอมเหมือนท่านนั่นน่ะบ่
เดี๋ยวก็ไปซื้ออยู่จะหน่อยก็ไปซื้อเดี๋ยวก็ไป เบิ่งกันก่อน
แล้วจากกันก่อน ว่าเอารถนี้ขาว
โอ้ยอยู่เก่งนี่
เฮ้ยเราเขียนนี่
เจ็บ ผมเคยเห็นตึกเสียห้ามเลยปลาเนี่ย
นั่งดีๆในอยู่ในกระจายเหมือนไหน
กูนั่นไง
อ่ะอยากเขากล้องเขาคือกันนั่งขูดสิ
ขูดมือของห้ามเอ้ย
นี่มัน
ขูดมือของเลยเลือดดิแม่งจอดที่อื่นผู้ใดวะ
อ่าเสร็จแล้วมันเราก็ป่าคน ว่าน้ำใสเดี๋ยวน้ำพุ่ง
บ่แม่นน้ำประปาอัน
โอ้ยไปซื้อหอมไปซื้อหอมยังมีจานอยู่นี่
โอ้กูจะไปซื้อมึงเห็ดแม่มึงไงมึงก็ขูด
ขูดคือ
โอ้ยตายตาย นั่นถึงเนื้อละบาด
หมดแล้ว เอารุ่น แข็งแรง คุณไม่ปวดเพราะว่า
ก่อนเนี่ยไปซื้ออันเพชรพันธุ์มันไม่ได้ไปไปซื้อหอมไว้ไว้
ไปเป็นหมู่อยู่บ่อั่นขับรถบ่ได้นะคันปิกอัพขับบ่ได้
โอ้สอนคน
ตอนนั้นเพื่อ
พวกเราหาที่ลูกยาย
เอาน้ำใส่อีกเอาลงไป
เอาใช้ไฟใหม่
มันมัน ออก กินอยู่บ่
คืออันนั้นใหม่น้ำ
กินมาผ่านบ่
ครับ ผู้ผีมันเกิดบ่เป็นหยังน้องถือเบิด ผู้ใช้ตำรวจเลือดไฟที่อะไร ใช้กุ้งห่างเถอะ
เฟื่องเฟื่องโป่งเนี่ยกูกูเลยเนี่ย
เนาะคันเฟื่องโพะคือเสียน่ะง่ายอยู่
ใช่มันจะ นี่พยายามใหม่
เรื่องเรื่องอ่อนเส้นขาด